ที่ริมฝั่งแม่น้ำแห่งนี้มีหินผาที่แกะสลักพระพุทธรูปนับแสนองค์ แต่ละองค์คือเสียงแห่งความศรัทธาที่ถูกสลักไว้เมื่อพันปีก่อน ถ้ำผาหลงเหมินเริ่มสร้างตั้งแต่สมัยราชวงศ์เว่ยเหนือ เมื่อราวคริสตศตวรรษที่ ห้า ต่อเนื่องยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี จนถึงสมัยถัง มีพระพุทธรูปกว่า หนึ่งแสน องค์ในถ้ำกว่า สองพัน แห่ง แกะสลักลงบนหน้าผาหินปูน ริมแม่น้ำอี้ ที่นี่คือสมบัติแห่งพุทธศิลป์จีน สะท้อนความรุ่งเรืองของศาสนา ศิลปะ และอำนาจของแผ่นดินในยุคโบราณ แม้เวลาจะผ่านไปพันปี รอยแกะบนผายังคงบอกเล่าเรื่องราวของผู้คนที่เชื่อในสิ่งสูงสุดเหนือชีวิต ที่ถ้ำผาหลงเหมินศรัทธาไม่ได้จางหายไปตามกาลเวลา เซียนเหนียนฉือเขอปู้อือเอ๋อเชินหินพันปี แม้ไม่เอื้อนเอ่ย แต่ลึกซึ้งกว่าคำใด